คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงนี้นะครับจะมีลักษณะเป็น เกาะส่วนตัวนะครับ ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงนี้นะครับจะมีลักษณะเป็น เกาะส่วนตัวนะครับ รายล้อมไปด้วย คลองน้ำสาธารณะนะครับแปลงนี้นะครับเจ้าของที่ดิน ได้ถมดินไว้นะครับค่อนข้างสูงเลยนะครับน้ำไม่ท่วม 100% นะครับ อยู่ในเขตเทศบาลนะครับใกล้กับตลาดสดของเทศบาลตำบลท่าช้าง ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ อยู่ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข226ถนนเพชรมตุคานะครับบริเวณ ฝั่งตรงกันข้ามกับที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติมาประมาณ1 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นด้านหน้านะครับจะเป็น แม่น้ำมูลนะครับ ยาวนะครับของเราจะอยู่ติดกับคลองน้ำนะครับติดกับแม่น้ำมูลเนี่ย รอบแปลงที่ดินนะครับลักษณะของที่ดินของเราจะเป็นเกาะส่วนตัวนะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์นะครับเป็นนส.3 ก ครุฑเขียวนะครับหรือที่เรียกว่าโฉนดครุฑเขียวนะครับสามารถยื่นเปลี่ยนเป็นนส.4 จได้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงได้เลยนะครับเนื่องจาก บริเวณนี้ อยู่ในเขตเทศบาลนะครับไม่เป็นที่ทับซ้อนเขตป่านะครับ ของเราสามารถยื่นเปลี่ยนเป็นโฉนดครุฑแดงได้เลยนะครับ เนื้อที่นะครับ380 ตารางวานะครับ ติดกับ คลองน้ำสาธารณะนะครับรอบแปลงที่ดินนะครับ ด้านหน้าจะเป็นถนนลาดยางด้วยนะครับเป็นถนนของทางเทศบาลตำบลท่าช้างนะครับ ในวันที่เราถ่ายทำวันนี้นะครับตรงกับวันที่ 25 พฤษภาคม 2566 นะครับ ที่ดินนะครับตามเอกสารสิทธิ์เนี่ยจะมีเนื้อที่ 380 ตารางวานะครับ จะมี พื้นที่ทำประโยชน์นะครับ นอกเหนือจาก ในเอกสารสิทธิ์ของเราแล้วนะครับจะมีเนื้อที่ทำประโยชน์อีกนะครับรวมแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณไร่ครึ่งนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ถมดินไว้นะครับเต็มพื้นที่นะครับด้านโน้นนะครับจะเป็นทางเข้านะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับซึ่งทางเจ้าของที่ดินเนี่ยได้ถมดินนะครับทำทางเชื่อมนะครับไปยังถนนลาดยางนะครับเป็นเกาะส่วนตัวนะครับทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะด้านนี้นะครับจะเป็น คลองน้ำสาธารณะนะครับ หรือในเอกสารสิทธิ์เนี่ยจะเขียนว่าเป็น ลำตะกุดสาธารณะนะครับ นี่นะฮะถมดินไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับสูงกว่า แม่น้ำนะขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสัก5 เมตรได้เลยนะครับแล้วก็จะอยู่ระดับเดียวกับถนนลาดยางด้านหน้านะครับนี่นะฮะด้านนี้นะครับจะเป็นต้นมะขาม อยู่บริเวณริมคลองนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับปลาเยอะมากเลยนะครับในคลองนะครับจะเป็นคลองน้ำสาธารณะนะครับด้านนี้ก็จะมี ต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้ให้ร่มเงานะครับต้นชุมแสงนะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับต้นชุมแสงต้นนี้นะครับ มีอยู่2ต้นนะครับอยู่ติดกันเลยนะครับ นี่นะฮะ เป็นต้นไม้ที่ มีคุณค่านะครับเป็นไม้มงคลนะครับ แล้วก็จะมีเป็นต้นจิกนะครับต้นจิก จิกระยะนะครับแล้วก็จะมีเป็นต้นก้านเหลืองนะครับนี่นะฮะต้นก้านเหลือง แล้วก็จะมีก้านเหลืองอีกต้นใหญ่อยู่ด้านหน้าทางเข้านะครับ อาจจะให้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับแปลงนี้นะครับลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่ มีเงินไม่พอนะครับเจ้าของเนี่ยให้ ผ่อนได้นะครับผ่อนได้60 งวดนะครับหรือแล้วแต่ตกลงนะครับอยากจะผ่อนกี่งวดกี่เดือน แบ่งจ่ายเป็นราย3เดือนราย6เดือนนะครับมาพูดคุยกับทางเจ้าของได้นะครับเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์มี380 ตารางวานะครับ พื้นที่ทำประโยชน์ อีกนะครับมีพื้นที่ทำประโยชน์อีกนะครับรวมแล้วก็ประมาณไร่ครึ่งนะครับบริเวณนี้นะครับ นี่นะฮะจะเป็นคลองน้ำนะครับคลองน้ำสาธารณะถัดจากกอไผ่ไปก็จะเป็น ถนนลาดยางนะครับในเขตเทศบาลอยู่ห่างจาก ตัวอำเภอห่างจากตลาดนะครับมาประมาณ กิโลเดียวแค่นั้นเองนะครับด้านนี้จะเป็น ไผ่เลี้ยงนะครับไผ่เลี้ยงแล้วก็ เป็นคลองน้ำนะครับแล้วก็จะเป็นต้นก้านเหลืองนะครับต้นใหญ่ๆนะฮะ นี่นะฮะถมดินไว้นะครับถมดินไว้เยอะมากเลยนะครับเฉพาะค่าถมดินนี่ก็หมดไปหลายแสนนะครับเป็นที่ดินในเขตเทศบาลด้วยนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาเพียง 19 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ห่างจากบริเวณ3แยกหัวทะเลนะครับมาประมาณ 19 กิโลเมตรห่างจากถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับ จุดตัดกับถนนเพชรมาตุคาเนี่ยอยู่ห่างจากนี้ไปก็ประมาณ4 กิโลครึ่งนะครับนี่นะจะเป็นคลองน้ำล้อมรอบทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะเป็นทางเชื่อมที่ทางเจ้าของได้ทำไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม ถนน ลาดยางด้านหน้านะครับเป็นทางหลวงเทศบาลนะครับนี่นะจะเป็นต้นก้านเหลือง ต้นใหญ่ๆนะครับอยู่ บริเวณทางเข้านะครับ นี่นะจะมีต้นไม้มีแนวกอไผ่นะครับของเราจะมีลักษณะเป็น เกาะส่วนตัวนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็น ลำน้ำสาธารณะนะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับจะเป็นคลองน้ำขนาดใหญ่ นี่นะฮะจะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับ ด้านหน้านะครับนี่จะเป็นถนนที่เชื่อมไปยังถนนมิตรภาพได้นะครับไปยังอำเภอโนนสูงได้นะครับแล้วก็จะมีร้านค้า อยู่ใกล้ๆนะครับเดินไปไม่กี่ก้าวก็จะเป็นร้านค้าร้านหมูกระทะอยู่นี่เลยนะมองเห็นเป็นรั้วเหลืองๆนี่จะเป็น ร้านหมูกระทะนะครับนี่นะไปนี้ก็จะเป็นตัวหมู่บ้านไปยังถนนสี่เลนนะครับแค่ประมาณไม่เกิน1 กิโลเมตรนะครับนี่นะจะเป็นคลองน้ำที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับไฟฟ้าประปา นะมีพร้อมนะครับสามารถดึงต่อเข้าไปได้เลยนะครับเป็นประปาภูมิภาคด้วยนะครับนี่นะครับทางเข้าของเรา นี่นะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทางเข้าของเราจะเป็น ที่ทางเจ้าของได้ถมดินไว้นะครับ เข้าไปก็จะเป็นพื้นที่ของเราทั้งหมดเลยนะครับเดิมทีบริเวณนี้ จะเป็นรีสอร์ทเดิมนะครับตอนนี้รื้อถอนแล้วก็ถมดินปรับเกลี่ยพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดิมทีจะเป็น ทิวไผ่งามรีสอร์ทนะครับตอนนี้ รื้อถอนออกทั้งหมดแล้วนะครับ มีทางเชื่อมลักษณะแบบนี้นะครับเข้าไป ดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับอยู่ห่างจาก ตัวเมืองโคราชมาเพียง19 กิโลเมตรนะครับ ห่างจาก กรุงเทพมหานครก็ประมาณ260 กิโลเมตร นี่นะฮะท่านใดที่ ต้องการที่จะมีที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับบรรยากาศเป็นส่วนตัวสูงนะครับเป็นเกาะส่วนตัวรายล้อมด้วยแม่น้ำนะครับ มีวิวแม่น้ำล้อมรอบนะครับมีกุ้งหอยปูปลานะครับสามารถที่จะนำมาบริโภคได้นะครับ นี่นะฮะพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับราคาเจ้าของตั้งไว้อยู่ที่4 ล้านบาทนะครับต้องการ ผ่อนนะครับเงินสดลดได้นะครับต้องการที่จะผ่อนต้องการที่จะแบ่งจ่ายเงื่อนไขระยะเวลาต้องการกี่เดือนกี่ปีนะครับจ่ายราย3เดือนรายเดือนรายปีก็โทรมาพูดคุยกับทางเจ้าของได้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ กดนะครับกดโทรศัพท์ติดต่อเจ้าของที่ดินได้โดยตรงนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนะครับเจ้าของใจดีนะครับเอกสารสิทธิ์พร้อมโอนตลอดนะครับไม่ติดภาระด้วยนะครับ สามารถที่จะมาผ่อนนะครับมาแบ่งจ่ายนะครับหรือใครมีเงินสดก็ มาซื้อโดยตรงกับทางเจ้าของได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าของที่ดิน 062 179 0678 นะครับนี่นะฮะ ดูภาพถ่ายมุมสูงของเรานะฮะจะรู้ว่าแปลงนี้ค่อนข้างสวยนะครับนี่เลยฮะเป็นคลองน้ำนะครับ ในช่วงนี้นะครับฝนนะครับฝนกำลังเข้านะครับเป็นช่วง ต้นฤดูฝนนะครับฝนยังไม่เยอะนะครับน้ำก็จะมี ตลอดทั้งปีนะครับในช่วงที่น้ำเยอะๆเนี่ยจะสวยงามมากนะครับระดับน้ำจะขึ้นสูงนะสูงกว่านี้จะดูสวยงามมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นในช่วงของการ ปล่อยน้ำนะครับออกมานะครับปล่อยน้ำลงสู่แม่น้ำมูลนะครับตรงนี้จะเป็นแม่น้ำมูลขนาดใหญ่นะฮะ จะเป็นแม่น้ำมูลนะครับของเราจะอยู่ติดกับคลองน้ำ รอบแปลงที่ดินเนี่ยยาวประมาณ200 เมตรเลยนะครับ เนื้อที่ทำประโยชน์ของเราทั้งหมดจะมีประมาณ1ไร่ครึ่งนะครับ แล้วก็เนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์ของเราจะอยู่ที่380 ตารางวา นี่นะฮะสามารถยื่นเปลี่ยนเป็นโฉนดครุฑแดงได้นะครับ เช็คจากสำนักงานที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถยื่นรังวัดเพื่อออกโฉนดนส.4 จนะครับโฉนดครุฑแดงได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกับเจ้าของที่ดินโดยตรงนะครับหรือจะผ่านทางทีมงานของเราก็ได้นะครับท่านใดที่อยากดูเอกสารสิทธิที่ดินนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาทาง ID Line @pakin999 นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการติดต่อทีมงานของเราก็จะเป็นเบอร์ 0814133164 นะครับนี่นะฮะ ใครกำลังมองหาที่ดินเกาะส่วนตัวใกล้กับตัวเมืองโคราชมาดูแปลงนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับเจ้าของให้แบ่งจ่ายได้นานสูงสุดถึง60งวดนะครับหรือใครอยากจะ ผ่อนให้นานกว่านี้ก็พูดคุยกับทางเจ้าของได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ